Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ สิ้นปีนี้ BTC นะครับ อาจจะไปเทียบถึงประมาณ หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้ และในระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะครับ ในช่วงปีหน้า ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับ ที่ BTC จะไปถึง ห้าแสน คุณโรเบิร์ต กิโยซากิบอก Bitcoin เนี่ย ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ห้าแสน ดอล นะครับ แม็กไคเซอร์บอก สองแสนสอง เร็วๆนี้นะครับ หนึ่งเรื่องเล่า หนึ่งความมั่งคั่งวันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ ก็กล่าวกันไปแล้วกันนะครับ ก็ใครไม่อยากฟังผมแนะนำให้ปิดไปเลยนะครับ รับไอ้วิธีนำการเสนอแบบนี้ไม่ได้ คิดเห็นไม่ตรงกันนะครับ แล้วอยากใช้ความรุนแรงก็ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ว่าช่องเราเป็นแบบนี้ ก็นำเสนอแบบนี้ คอนเทนต์สำหรับอนาคต ทำไมผมถึงได้นำเสนอเรื่องนี้มานะครับ ว่า Bitcoin เนี่ย ก่อนสิ้นปีเนี่ย อาจจะเข้าหลักแสน ไปแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับ ก็ต้องย้ำว่า ส่วนตัวนะ คือ BTC เนี่ย ผมจะว่าไงดีนะครับ มันถ้าพูดนะ คุณสังเกตดูนะครับ ก่อนจะเข้าสงครามเมื่อไหร่ BTC จะขึ้นเร็วและแรง โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นข้อพิสูจน์แล้ว และปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ BTC เคยถึงระดับหนึ่งนะครับ แล้วพอเข้าโควิด BTC โดนหั่นครึ่ง พอเดินเจอแบ็กสวอนนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด น่ะ เป็นช่วงเวลาที่เขาพีคที่สุด สองพันสิบแปด นะครับ เราก็ขึ้นมาที่ราคาหนึ่งที่ยังโหดเลยนะครับ เราก็ลงไปครึ่งหนึ่ง ดังนั้นครั้งนี้มันเป็นครั้งที่พิเศษ เนื่องจากว่าเราได้เห็นสถิติสองครั้งคือโควิดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เข้าสู่ในเรื่องของ ก่อนหน้าโควิดมันขึ้นมาเป็นพิเศษเลย นะครับ แล้วก็ในช่วงของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ตอนนั้นเราไม่รู้นะ เพราะว่ามันไม่เคยมีสถิติ แล้วเรามีทัศนคติเกี่ยวกับ BTC ที่แตกต่างกัน เราอาจจะมองว่าเป็น Access นะครับ หลายคนก็อาจจะมองถูก คนที่ไม่ชอบ BTC มองว่าอันเนี้ยนะครับ เป็นการฟอกเงินแล้วก็ทำเรื่องของสงคราม ซึ่งถ้าเกิดจะดูมุมมองนี้ ถูกไหมก็ถูกนะครับ แต่ ถ้าเป็นกลุ่มของ ของคนแอนตี้แบบนั้น เขามองถูกแล้วนะครับ แต่เขาไม่ได้มองเรื่องของการเพิ่มมูลค่าไป นะครับ แล้วก็การยอมรับว่ามันเป็น มันเป็นสินทรัพย์ที่ เอาชนะเงินเฟ้อแล้วกัน มันมองได้หลายมุมอะนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะ สายแช่งอาจจะมองแบบนี้ รวมถึงเขาอาจจะเล่นเองก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ มีเหมือนกันนะ นะครับ อย่างคุณปีเตอร์เชฟเนี่ย สาย short นะ พอ BITCOEN เนี่ย ราคาเริ่มนิ่งโอ้ยพูดเป็นน้ำไหลไฟดับ ลง มันต้องเป็นทฤษฎี head and shoulder นะครับ เสร็จแล้ว มัน shoulder มันไม่ลงอะนะครับ มันขึ้น ชอบพูดแบบนี้ประจำ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะบอกในคลิปนี้คืออะไรนะครับ ก็คือว่าช่วงไหนในการเข้าสงคราม อเมริกาจะต้องมีการใช้เงิน และแม็กไคเซอร์บอกนะครับ รวมถึงโรเบิร์ตคิยาสกิด้วย ที่เขียนหนังสือ Rich Dad Poor Dad พ่อรวยสอนลูก นะครับ ว่า BTC เนี่ย อาจจะถึงราคานี้นะ อาจจะไปราคานี้นะ นะครับ เราก็เห็นภาพแล้วนะครับ ว่ามันออกมาเป็นแบบนี้แหละ ฉะนั้น ตอนนี้นะครับ เราก็ ทำให้คุณเข้าใจนะครับ ว่ามันมากับสงครามจริงๆนะ BTC เนี่ย และมันก็มากับ การเงินแบบรูปแบบใหม่จริงๆนะครับ ซึ่ง ส่วนตัวเนี่ย ผมต้องบอกนะ ผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่า ยุโรปกับอเมริกาเป็นเบยิว เป็นเบอิสราเอล นะครับ หลายคนอาจจะมองนะ เถียงผมในกลุ่มบอกมันต้องเป็นพวกเดียวกัน นะครับ ไทยประเทศไทยเนี่ยต้อง ต้องเข้ากับ ยู เอ็น นะ แต่ถ้าผมมองเป็นคนเจ้าของเป็นเจ้าของเงินน่ะนะครับ ให้พวกเขากู้อ่ะ สร้างเศรษฐกิจให้พวกเขา ผมก็จะไม่มองแบบว่าเขาเป็นพวกเดียวกับผม นะครับหมายถึงอะไรนะครับหมายถึงว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันว่า ถ้าอเมริกากับยุโรปยุโรปหลายประเทศเกิด recession แล้ว อเมริกาเขาจะเกิดแน่นอน นะครับ และศูนย์กลางการเงินคุณคุณโหเป็นสายเลือดอเมริกันอเมริกันแบบผุดๆนะ บอกเอ้ยไม่ได้อเมริกันเนี่ยจะต้องเป็นที่หนึ่ง จะต้องเป็นมหาอำนาจตัวต่อไป แต่เงินน่ะนะครับกับเจ้าของเงินน่ะเขาจะให้เงินสำหรับ อะไรที่สามารถให้ผลตอบแทนที่มากกว่า คุณลองดูอเมริกันกินเบอร์เกอร์ ไม่ยอมเป็นกรรมกรเหมือนสมัยก่อนสงครามโลก สมัยยุคอุตสาหกรรมไม่ยอมเป็นกรรมกรนะครับ ทำงานหนักๆไม่ได้นั่งโต๊ะ บางคนก็ไม่ได้มีหัวไม่มีมันสมองอะไร กับ เขาจะย้ายความมั่งคั่งไปให้อินเดียแทน เหมาะกว่าไหม อัดกับจีนได้ด้วยนะครับ รวมถึงศูนย์กลางทางการเงินน่ะนะครับของอเมริกาเนี่ยมัน มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่อเมริกาอีกแล้วก็ได้อีกหน่อย ธนาคารกลางของสหรัฐหรือเฟดเนี่ยอาจจะย้ายที่ นะครับเพราะอเมริกามันเหมือนกับผู้ป่วยแล้วมันอ่อนแอมากๆแล้วนะครับมันกินอิ่มแล้วมันอุ้ยอ้ายแล้วนะครับ ไม่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงอะไร อันนี้ก็เข้าใจ นะครับ มันมีคนได้ผลประโยชน์และเสียผลประโยชน์ถ้าเกิดไปนำเสนอ อาหารใหม่ ที่อร่อยกว่าเดิม ให้กับ กับคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขามีเขากินอิ่มผีมันอยู่แล้วอ่ะ เขาก็จะไม่เห็นค่านะครับเขาบอกว่าเฮ้ย ไม่น่ากินหรอกสิ่งที่เขากินอยู่เนี่ยมันดีแล้ว ปรับปรุงให้ดีขึ้นทำให้ดีขึ้นหรือกินแบบเดิมๆนะครับ ก็เข้าใจนะ นะครับเพราะว่าเงินบางทีอ่ะไปให้ผลประโยชน์จากคนหนึ่งมากเกินนะครับแล้ว เขาไม่รับสิ่งใหม่ๆแล้วเพราะเขาเป็นเจ้าพ่อไปแล้วอะนะ กับให้เงินกับคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเขาก็ตะเกียกตะกายที่จะสร้าง passion ของตัวเอง สร้างอะไรของตัวเองนะครับขึ้นมานะ มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ต้องขบคิดด้วยกันแหละนะครับว่า อเมริกันจะไม่ใช่เป็น number first อีกต่อไปไม่ใช่เป็น number one นะครับ แต่มันจะมี กลุ่มใหม่ขึ้นมาแทนอเมริกันกับยุโรป ซึ่งผมมองไว้นะครับ นั่นก็คือ ที่ เยรูซาเล็ม นะครับ หรือที่อิสราเอล จะเป็นศูนย์กลางการ การเงินของโลก นะครับ โลกใหม่ เป็น backup อยู่เบื้องหลัง นะครับ ทุกอย่าง รวมถึงความเจริญทางด้าน อินเดียด้วย ดูไบ ซาอุ นะครับ ในอนาคต ซึ่งเขาจะรับหรือไม่รับผมไม่รู้ แต่ผมรู้อย่างเดียวนะครับ ว่าอิสราเอลเนี่ยเขาเตรียมแผนแล้วนะครับ ว่าการบุกครั้งนี้เขาต้องได้ยุทธศาสตร์ที่ดี ในการขุดคลอง นะครับ เพราะว่ามันจะมีคลอง แถวตะวันออกกลางอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายภูมิศาสตร์อะไรทีหลัง นะครับ เอานี้ เรื่องเรื่องนี้เอา BITCOIN ก่อน นะครับ ฉะนั้นสงครามมาเสร็จก็มากับการฟื้นฟูนะครับ แล้วก็ดีไม่ดีสงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ย อาจจะกินเวลาถึงสองปีด้วยกัน หรือปีครึ่ง นะครับ ซึ่งปีหน้าเนี่ย น่าจะเข้าประมาณเดือนพฤษเดือนมีนาเมษาเนี่ยจะเริ่มละ เพราะมันพ้นหนาวนะครับ น่าจะเป็นสงครามที่ดุเดือดพอสมควร และก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คริปโตแดงอะนะครับ แต่มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่มันจะขึ้นต่อได้นะครับ จนถึงปีใหม่ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยจะต้องเสนองบประมาณ ประมาณหนึ่งล้านล้านนะครับ หนึ่งล้านล้านดอลลาร์ ฉะนั้นอเมริกาจะต้องพิมพ์เงิน นะครับ สองคือต้องหาเงินเข้าสินทรัพย์ อาจจะเป็นทองหรือคริปโตนะครับ หุ้นเทคบางตัว หุ้นทั่วไปอาจจะไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรดีนะครับ แต่ตรงเนี้ย ผมบอกนะว่ายังไม่ใช่กระทิงจริงๆนะครับ ของคริปโต แต่จะเป็นกระทิงของช่วงมัน นะครับ คือตอนนี้ดูแค่ halving อย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องดูภาพรวม นะครับ ผมถึงได้ทำช่องหนึ่งเอาไว้ แล้วก็ช่องหนึ่งโดยเฉพาะคอนเทนต์ของลูน่าเสนอไว้หลายข่าวมาก คนหลายคนก็อาจจะเอียนนะครับ ผมก็เอียนเหมือนกันผมทำเยอะ นะ แต่รู้ว่ามันจำเป็นนะครับ ผมก็อยากรู้เพิ่ม ผมก็อยากอ่านเพิ่ม นะครับ รู้ว่าบางทีผมก็ทำไม่ไหว ผม ผม ผมไม่ไหว ผมก็อ่านแล้วนะครับ ผมบางตัวผมก็ไม่ได้วิเคราะห์คร่าวๆ แต่ว่า อยากให้ทุกคนอ่ะลองฟังแล้วเปิดใจดูนะครับ ว่า สถานการณ์เนี่ย macro economic เนี่ยมัน มันเป็นสถานการณ์ที่ ที่เราต้องจับตามอง นะครับ ที่เราต้องเห็นการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้น ผมเชื่อนะครับว่าตรงนี้เป็นมินิกระทิง แต่ไอ้มินิกระทิงเนี่ยแหละ BTC มันหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับคือเขาต้องปล่อยให้ไป นะครับพอเขาต้องเอาเงินเข้าไปทำสงครามระหว่างรัสเซียทางรัสเซียยูเครนก็อาจจะได้ นะครับทางยูเครนเราก็อิสราเอลแน่นอนนะครับ ผมก็พูดใน part เนี่ยเนี่ยครับที่จะเข้าสงครามแล้วเดี๋ยวหลังจากสงครามอีกนะครับจะต้องมีการฟื้นฟูอิสราเอล จะต้องมีเม็ดเงินจำนวนมากและแหล่งการเงินก็จะไปอยู่ที่เยรูซาเล็มแน่นอน นะครับเพราะว่า ทางอิสราเอลเขาหมายมั่นปั้นมือจะเอาพื้นที่ที่สำคัญที่สุดนะครับก็แถว เวสต์แบงค์นะครับรวมถึงเยรูซาเล็มแน่นอน นะครับ ซึ่งมันจะมีปัญหากับคนกลุ่มของมุสลิมด้วยนะครับก็คือ Dome of the Rock ผมได้อธิบายไปในคลิปหนึ่งแล้ว นั้นใคร ใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะ นะครับ ก็มันเป็นมันเป็นคัมภีร์ ใน ส่วนของภาค ผู้พยากรณ์ นะครับน้อย ของอิสราเอล นะครับว่า ลำดับเนี่ยการพยากรณ์เขาจะมาอย่างนี้ ดังนั้นการพยากรณ์เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่ควบคุมเหนือนั้นจริงๆเนี่ย ก็จะเป็นพวกอีลีทแหละ นะครับดังนั้นคนมีเงินมากเขาก็ต้อง เขาก็สามารถที่จะคุมอะไรทุกอย่างบนโลกได้ตามวาระของเขา นะครับคุณบอกไม่มีทางหรอกไม่มีการเกิด เชื่อเถอะครับว่ามี คนมันมีเงินมากขนาดนั้นคนเขาคุมอะไรได้หมดทุกอย่าง นะครับแล้วเขาทำมาตั้งแต่ สมัย สมัยที่เยอรมันมีกษัตริย์แล้วนะครับสมัยรอสเชลนะครับ ต้นๆของรอสเชลนะ หรือรอสชัยนะครับที่เราเล่นเราเราเชื่อเป็นทฤษฎีสมคบคิดกัน ผมวางไว้อย่างนี้นะครับ คืออาจจะเข้าแสน อาจจะไม่เข้าก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ แต่ผมว่ามีโอกาสสูงมากๆนะครับที่จะเข้าแสน ทำไมผมว่างั้นนะครับก็เป็นเพราะว่า ราคา BITCOIN นะครับมัน มันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วก็ใครคิดว่าราคามันแค่ สี่หมื่น เนี่ยผมว่า น่าจะเอาไม่อยู่แล้วนะตอนนี้คือมันค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจน สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วเกินที่ผมคาดแล้ว นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะว่าทฤษฎีสงครามเนี่ย จะเป็นตัวที่ปั่นราคาคริปโตแต่ตอนนี้เจอทั้งสองสงคราม ทั้ง อิสราเอลนะครับ และก็สงครามของ ยูเครนเนี่ย นะครับ ยูเครนกับรัสเซียเนี่ย นะครับ ตอนแรกผมไม่เชื่อหรอกแต่พอมาทบทวนดีๆทั้งโควิดด้วย นะครับแต่โควิดเป็นภาพแบบจิ๊บจ้อยมากหลักหมื่น หมื่นกว่าดอลลาร์นะครับ สองสามหมื่น นะครับหลังโควิดก็ขึ้นมา แรง นะครับ เราก็เข้าก่อนสงครามรัสเซียยูเครนก็ ลองเอาไปคิดแล้วกันนะ ว่าทฤษฎีที่ผมอะนำเสนอถูกหรือเปล่าผมก็ประกอบกับทฤษฎีหลายคน นะครับ ทั้ง โรเบิร์ตคิยาซากิ นะครับแม็กไคเซอร์ตอนแรกผมไม่เชื่อหรอก ส่วนตัวนะผมไม่เชื่อนะครับ ดูไปก็ไม่เชื่อนะครับคิดว่าคริปโตยังไงมันก็เป็นสวรรค์ แต่มันก็มีด้านมืดของมันเหมือนกันนะครับทุกอย่างมันมีด้านมืดด้านสว่างหมด ผมก็เลยฝากคอนเทนต์เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ก็อยากให้ทุกคนลองคิดตามแล้วกันถ้าเกิดได้ฟัง คอนเทนต์ของผมนะ รวมถึง ใน ช่วงเวลานี้นะครับ โดยเฉพาะตัวของ ตัวเหรียญต่างๆนะครับ ผมเชื่อว่าในช่วงของบูครั้งนี้ นะครับก่อนที่จะมีการหั่นครึ่ง นะครับ เหมือนกับที่สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย ในปีแรกนะครับ เสร็จไปราคาลง BITCOEN ลงมา สามหมื่น โดยเฉลี่ย ก็เจอกับลูน่าหรือเทอร่านะ ก็ลงมาอีกนะครับที่ สองหมื่น แล้วก็โดนหั่นคือคือคือขึ้นไปประมาณ สองหมื่นหนึ่ง แล้วก็โดนระยะยาวก็โดนหั่นมาประมาณ หมื่นห้าพัน ฉะนั้นอันเนี้ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็น อีเวนต์ของ Black Swan แต่ทำให้เห็นภาพนะครับว่าโดนหั่นราคาจริงๆนะครับฉะนั้นในครั้งนี้ ก็จะเป็นแบบเดียวกันแหละ นะครับคือ ก่อนจะเข้าสงครามเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงพีคสุดเลยแล้วมันจะโดนหั่นราคาครึ่งหนึ่ง นะครับอาจจะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เหมือนกับในช่วงลูน่าหรือเทอร่าที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นผมจะให้เห็นภาพนี้นะครับ รวมถึง ในช่วงนะครับที่มันเป็น ตลาดกระทิงจริงๆเนี่ย นะครับ ก็ต้องย้ำว่ามันจะมาด้วยกับเหรียญเหรียญหนึ่งที่มันถูกโฟโมเป็นพิเศษ โด่งดัง ถูกโฟโม ซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมาก็จะมีอยู่อยู่ สอง สามเหรียญนะครับนั่นคือ Dogecoin SHIBA แล้วก็ตัวของ LUNA CLASSIC นะครับ ปีที่แล้ว LUNA CLASSIC สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยได้สองเหรียญ ปีนี้ ได้เหรียญ น่าจะมีต้องมีเหรียญหนึ่งนะครับ อย่างน้อย แล้วปีหน้าต้นปีถ้าไม่ได้ ดันเข้ากับสงครามเร็วเกินไป ก็จะได้อีกเหรียญหนึ่ง นะครับ อาจจะทบกันสองเหรียญ ก็เป็นไปได้ ซึ่งถ้ามีเหรียญเดียวเนี่ย ผมมองนะครับ มีอยู่สองเหรียญด้วยกันตอนนี้ที่เข้าวินจริงๆนะ หนึ่งคือเปเป้ นะครับ สองคือบอง เพราะอีเวนต์ตรงนี้มันจะเกิดฝั่งเฉพาะฝั่งของอเมริกานะครับ ฉะนั้นเหรียญไหนที่มันมันไม่ได้อยู่ฝั่งเขาแล้วโดนเป็น security อะนะครับ ในกลุ่มของ security ไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้อยู่ใน Coinbase ไม่ได้รับรอง เดี๋ยวเราต้องฟังเรื่องของ Coinbase กันอีกทีนะครับ ว่า Coinbase เนี่ยจะมีการสรุปยังไง จะเอาเหรียญไหนเข้านะครับ ตอนนี้ Coinbase ก็มีข่าวกับ Pepe ถึงเหรียญ แต่น่าจะยังไม่เข้า นะครับ น่าจะ ต้องปล่อยให้ผ่านไปรอจังหวะ แล้วอีกเหรียญหนึ่งที่ผมเก็งเอาไว้คือบองนั่นแหละนะครับ หรือบล็อกบล็อกอะเหรียญสายของโซ นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแรงมากๆ แต่มันยังไม่ขึ้นมากนะครับ เพราะว่าโซยังไม่ได้ไปในจุดที่เขาต้องการให้ไป แล้วเขาจะพร้อมมาปั่นบองหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องว่ากัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันอื่นก็จะค่อยๆมานั่ง เล่าเรื่องแล้วก็พูดคุยกันนะครับ ก็เป็นสไตล์เนี้ยนะครับ คอนเทนต์สไตล์แบบนี้ <laughs> เออ คิดอะไรก็พูดอะนะครับ บางทีก็ไม่ได้เตรียมมาก่อน เพราะมัน ถ้าเกิดเตรียมมาก่อนมันไม่มี inspiration นะ บาง บางคลิปอะนะครับ บางคอนเทนต์ บางคอนเทนต์มันก็เตรียมได้แหละ บางคอนเทนต์มันก็เตรียมไม่ได้นะครับ มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ คนบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ ก็ไม่ได้ว่ากัน แต่ใครอยากจะฟังก็ฟังนะ นะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมที่จะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามด้วยกันนะครับ ก็ผมฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วยนะครับ เป็นกระดานแห่ง การเก็บเหรียญต้นน้ำละกัน หรือจะฝาก LUNA CLASSIC ไว้ ดอกนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งต่อ ต่อเดือนนะครับ ในรอบของมันนะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเก็บได้ นะครับ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วกันนะครับ เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดเลย นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน หนึ่งเรื่องเล่า หนึ่งความมั่งคั่ง ก็จะเพิ่มพอร์ตการลงทุนให้สำหรับคุณ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ